5 ข้อฝากให้คิด ระวังสักนิดก่อนลงทุนออนไลน์ รู้หรือไม่ว่า มิจฉาชีพมักใช้วิธีต้มตุ๋นหลอกให้ลงทุนออนไลน์ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบฝาก 5 ข้อไว้ให้คิดก่อนลงทุนออนไลน์ดังนี้ค่ะ 1. อย่าเชื่อแค่จากคนชวน เพราะเราอาจล้วนถูกหลอกเป็นทอดๆต่อกันได้นะคะ 2. เว็บไซต์ลงทุนมีมากมาย อย่าลืมตรวจสอบให้แน่ใจก่อนทำการลงทุน 3. การลงทุนมีความเสี่ยงแปรผันตามผลตอบแทน ยิ่งผลตอบแทนสูงแล้วไม่มีความเสี่ยง ยิ่งน่าสงสัยนะคะ 4. แม้จะได้ผลตอบแทนก็อย่าเพิ่งดีใจ เราอาจถูกล่อให้ตายใจในครั้งแรก ก่อนหลอกเงินเพิ่มในครั้งต่อไปได้ค่ะ 5. อย่าวางใจ หากไม่เคยถอนเงินคืน ตัวเลขที่เราเห็นอาจเป็นเพียงแค่ตัวเลขก็ได้ค่ะ ทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ หมายเลขโทรศัพท์ 1166 ค่ะ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์